โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองเปิ้ลนะคะ
สองเปิ้ล สองเปิ้ลนะคะ
วันนี้จะพูดหัวข้ออะไรเปิ้ล
วันนี้ topic ทำไมต้องซื้อบ้านตอนนี้บอกทำไมต้องรีบซื้อ อ่า ข้อหนึ่งเลยเอ่ยเปิ้ล
อ๋อข้อหนึ่งก็คือถ้าเราซื้อบ้านในราคาไม่เกินหกแสนเหรียญเนี่ย เราจะได้ benefit คือได้หนึ่งหมื่นเหรียญเลยฟรีๆเลยนะคะ
จากทางรัฐ
จากทางรัฐนะ แล้วก็อันที่สองก็คือเนี่ยถ้าบ้านไม่เกินแปดแสนเหรียญเนี่ยเราจะได้ค่า stamp duty ฟรีไม่ต้องจ่ายเลยแต่ต้องรีบนิดนึงนะพี่
คือไม่ต้องจ่ายเลย
เพราะอะไรได้ข่าวมาว่ามันจะหมดรัฐบาลจะไม่ให้ละ
ใช่เพราะว่ามันจะหมด
June
July
July นะ July นี้ประมาณ
สิ้น July สามเอ็ด July เออ
ใช่ต้องรีบเลยค่ะแล้วก็สาม
เพราะฉะนั้น อ่า แล้วก็ข้อข้อสามคือดอกเบี้ยตอนนี้ถูก ดอกเบี้ยเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งเท่าไหร่
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งจุดเก้าแปด
ไม่ถึงไม่ถึงสองซึ่งตอนยุคที่พี่เปิ้ลซื้ออ่ะอ่า
อืม
ดอกเบี้ยสิบนี่ดอกเบี้ยห้า
ห้าเปอร์เซ็นต์หืดเลยค่ะคือ
อ่า ใช่ช่วงเนี้ยดอกเบี้ยถูกใช่ไหมแล้วก็ข้อข้อสี่ข้อสุดท้ายก็คือช่วงเนี้ยราคาบ้านอ่ะ
ไม่พอใช่
มันเหมือนว่ามันจะค่อยๆขยับขึ้น
ใช่
ซื้อตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเหมือนว่าซื้อของถูก
good time
อ่าใช่ good เป็น good good time คือมันจะเป็นจากประวัติศาสตร์มันจะเป็นลักษณะจะเป็น
ค่ะ
cycle ของมันอย่างเงี้ย
มี cycle ในการขึ้นลง
แต่ตอนเนี้ยคือมันเหมือนมันอยู่ในช่วงลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วไงเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นอย่างนี้
เหมือนหุ้น
ฉะนั้นเออเหมือนหุ้นหุ้นเขาถึงได้บอกช่วงนี้ระยะเวลาเนี้ยกิจจะโควิดหรืออะไรเศรษฐกิจโลกน่ะ
ใช่
ใครที่แบบมีเงินเขาช้อนซื้อ ช้อนซื้ออสังหา ช้อนซื้อหุ้น ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆขึ้น
ใช่
ใครซื้อตอนเนี้ยนะ มันจะค่อยๆขึ้นอย่างนี้
ได้
อันนี้เคสจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา move in เนี่ยเขาจะ move in วันที่ยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาสัมภาษณ์เขาซื้อเมื่อปีที่แล้วก่อนก่อนคริสต์มาส ตอนเนี้ย unit ของเขาขึ้นแล้วไปประมาณสองสามหมื่นเหรียญ แล้วมันจะค่อยๆขึ้นอ่า
เยอะนะ อืมเยอะนะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะเนี่ย return ดี return ดี
เออใช่คือคือช่วงเนี้ยทำไมถึงต้องรีบซื้อ
ใช่
อ่าวันนี้ก็แค่นี้ละกันนะ ฝากมาว่าต้องซื้อบ้าน
ค่ะ ใช่
ช่วงนี้นะคะเอาวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็ขอทุกคนนะคะ สุขภาพดี มั่งมีมั่งคั่งโชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because
I love you ค่ะ
I love you bye
บาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ